สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดีลูกบ้านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lego Star Wars กันต่อเลยนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเราไป tutorial กันมานะผม ใน part นี้เราจะมาเล่น เล่นเล่นจริงๆกันสักทีไม่ได้ใช้พลัง Force ให้เก็บดาบเพื่อน ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย ประตู4อยู่ไหนวะ วันนี้เราจะไป เริ่มภาค4กันเลยนะครับผม <laughs> เปิดมาก็มั่วเลยลิ้นกู ก็คือภาค A New Hope นะมา กูไม่มั่ว วิกิไม่มั่ว โอเค ก็เนื้อเรื่องในภาคนี้นะผม ถ้าผมจำไม่ผิดก็ เปิดมานะเป็น น้องหรือพี่ไอ้ลุกน้ำเชื่ออะไรนะ เจ้าหญิงอะไรนะเอเลน่าเหรอ เฮ้ยเลอาเอเลน่าอะไรมั่วไปหมดเลยเลอามันถูกจับตัวไปนะผมมันยานของ ดาร์ธเวเดอร์ใช่ไหมแล้วก็ สามารถหนีออกมาได้โดยขโมย แปลนโครงสร้างของยานมาได้นะผมแล้วก็ส่งให้ r2d2 เพื่อไปตามหา ob-1 นะครับในดาวทาทูอินนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็ให้นึกถึงฉากที่ Stormtrooper แม่งหัวโขกประตูนะครับมันก็คือ <laughs> มันคือภาคเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะผมสำหรับแฟนคลับ Star Wars นะครับผม คือเดี๋ยวผมจะกดให้กอดูมันกอไงกด R2 ที่ผมบอกครั้งที่แล้วว่ามันคือปุ่มกอ เร่งความเร็วเสียงมันจะบักๆหน่อยถ้าเกิดกดกอ นั่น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  นั่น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  ตะเดิน กำลังโดนยิงเลยเปิดมากำลังโดนยิงเลยจิ้ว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  โอ้ยยานี่มันใหญ่จังวะ โอ้ มันก็ใหญ่เกิน โอ้ยแหลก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  อันนี้คือยานเราใช่ไหมอันนี้คือยานดาร์คเวเดอร์ยานพวกเอ็มพาย เสียงนี่แหลกใช้ได้เลยนี่ไง r2d2 กับไอหุ่นกระป๋อง ขออนุญาตนะผมขอตั้งค่าแป๊บนึง คือเสียงมันแหลกอะมันไม่ถูกใจอ่ะแล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงแล้วปอแปะปอแปะก็แปลว่าฝนตกนะครับผมตอนนี้ฝนกำลัง ตกแบบปอแปะปอแปะนะครับรีบอัดก่อนที่มันจะตกหนักกว่านี้ดีกว่า ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมตอนนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับนี่ไง เราได้แผ่นดิสมาใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราคือใครไอหาที่มันบังอยู่โทษโทษโทษ นี่ไงเราคือเลอาจริงด้วย สับ ไม่มี Force เหรออ๋อลืมไปแล้ว ยังไม่ได้ฝึก วิธีอย่าง JD ผมยังดูไปไม่ถึงภาค6เลยนะผมไปทำการบ้านมานิดหน่อยนะผมด้วยกันกลับไปไล่ดูมาตั้งแต่ภาค1เลย ตอนนี้ถึงภาค5แล้ว หมดไปหลายสิบชั่วโมงมาก เลอามีปืนอย่างเดียวด้วยก็ดีดีกว่าดาบไม่ต้องไล่ลำ ยิงอย่างเดียว เราไอหมอนี่มีฟอร์สไหมเนี่ย นาย ไม่ต่างกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลยไปสับคัทเอาท์เลยพลทหารไปสับคัทเอาท์ อ้าวไม่ใช่นี่ฝั่งเรา ยิงใคร ยิงใครยิงใครยิงใครโหมัน <laughs> มันไม่ล็อกให้อ่ะ มันไม่ยอมล็อกเป้าให้มันไม่ยอมล็อกเป้าให้ตรงนี้ต้องการใคร ตรงนี้ต้องการไอหุ่นนี่มัน ไอหุ่นนั่นมันชื่ออะไรวะเนี่ยไอหุ่นเนี่ยไอหุ่นเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้ละ ตบหน้าไปที ใช่ป่าวะเราต้องไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเสียงเซ็งเสียงว่ะ กดโอเค กดโอเพื่อห้อยโหนขึ้นไป แล้วก็ห้อยโหนขึ้นไปอีกทีอ่ะฮะ ประกอบ อันนี้ถ้าเกิดไปใส่กับยำจะอร่อยมากเลยนะประกอบถุยไม่ใช่คนละประกอบกัน double jump ไม่ได้อีกตัวนี้โอ้โหเฮ้ยนั่น ดาร์ธเวเดอร์ไอ้ดาร์ธเวเดอร์ ไอ้ดาร์ธเวเดอร์ งั้นสับสับ สับ สับทำไมสับทำไมก่อน สับทำไมก่อนมาสับ มาสับช่วยกันสับเหมือนจะยิงให้ระเบิดหรือเปล่า ยิงให้ระเบิดแน่ๆผมว่าชัวร์นั่นไงแต่ว่าเกมมันไม่ล็อกเป้าให้มันเล่นยากว่ะ สับเข้าไปอีก ไอหมอนี่มันคือใครอ่ะ กัปตัน อ๋อเป็น กัปตันของยานโอเค รู้เรื่อง เราจะได้เรียกนายถูก เรียกใช้ถูก ถล่มถล่มฟาร์มเหรียญฟาร์มเหรียญ ฟาร์มเหรียญ ฟาร์มเหรียญตอนเล่นไอ้สองตัวนั้นไม่ได้ฟาร์ม ขอโทษขอโทษขอโทษมือผมรู้แล้วมัน lag เพราะอะไร มือผมมันไปกดปุ่มชอบไปกดโดนปุ่มกอ ต้องเอานิ้ว ต้อง <laughs> เอานิ้วกลางออกจาก R2 แล้ว มันไม่ใช่เกม FPS เนี่ย อันนี้ต้องการใครอ่ะอันนี้ต้องการ Stormtrooper โอเคเราอาจจะต้องไปเอาหัวมาใส่ใช่ไหมวะภาคนี้ต้องไปเอาหัวมาใส่หรือเปล่าสับไปตรงนี้มีอะไร ปัดโท ดอกไม้ ลุยเลยพลทหาร Let's go Let's go พังให้หมด ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มไม่หมด ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มให้หมด ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ต้องใช่ อ่าฮะ แล้วก็ อือฮึประตูจงเปิดโอ้มาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ยสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ อันนี้มันชื่ออะไรอ่ะอ๋อ C3 P0 R2 r2d2 อยู่ข้างใน เราต้องสแกนไงกด O โอเค นี่ไง Obi-Wan ช่วยเราด้วยไม่เข้าไม่เข้าอีก มันไม่เข้าอ่ะ มันใหญ่ไปงัด <laughs> ทิ้งไปถังขยะเลย Obi-Wan โปรดช่วยเราด้วย ส่งข้อความให้ Obi-Wan นะผม ต่อไปก็คือหน้าที่ของเราสองคนคือเราจะต้องไปตามหา Obi-Wan ที่ทาทูอินนะครับ แล้วเราก็จะได้เจอกับลุค สกายวอล์กเกอร์นะครับ อันนี้ spoil เลย ใครไม่ได้ดูแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาของผมแล้ว คนที่ดูเขาน่าจะรู้กันอยู่นะผม คือเล่นอุตส่าห์ไปนั่งดูมาตั้งหลายสิบชั่วโมงก็ขอนี่หน่อยเถอะ <laughs> ขอ เขาเรียกว่าขออะไรนะ ขอเล่าหน่อยเถอะขอเล่าหน่อยเถอะอุตส่าห์ไปนั่งดูมาตั้งหลายสิบชั่วโมงหยิบเลยหยิบเลย drop the bomb มาอ่ะ drop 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 ลงไป มันกดอะไรกด O อ่าฮะ โอเค ฮึบฮึบปิดได้ไม่ได้ควันเนี่ยมันทำแหลก โอเคแล้วนายก็สแกนเข้าไป อูอิดอูอิดโอเคสวยงามเพื่อน ใครโดนหิ้วไปอะเอา <laughs> นักบินเราโดนหิ้วไปแล้ว ไม่ ไม่ เปลี่ยนเอา ไม่ เอาตัวที่มันมีประโยชน์หน่อยสิเพื่อนยิง ช่วยกองกำลังช่วยกองกำลังก่อนช่วยกองกำลังก่อนอย่านี่เหลาเลยเหลาเลย เหลาเหลาเหลา เหลาให้หมดอุ้ยโทษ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  เหลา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 อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกู อาทู ไม่อาทูอยู่นี่ก็ไอหมอนี่ ไอหมอนี่ไม่ได้ข้างในนี่มีอะไรขอเข้าไปดูหน่อย โทษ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  สับเพื่อ ตรงนี้สแกนไม่ได้ โอเค อ่ะเฮ้ยแช่ กันสบายใจเลยแช่จากุซี่กันสบายใจเลยพวกนี้ มาแอบอู้งานมาแช่กันอยู่ตรงนี้บ้าบอ โอเค ประตูขวาน่าจะเปิดถูกต้อง อ้าว <laughs> เสนอหน้าเราอ่ะไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เราไปแล้วนะผม เจอกันที่ทาทูอินนะครับเราจะไปตามหาโอบิวันนะครับ แต่ว่าทรายที่นั่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันทั้งร่วนและหยาบ แถมยังเข้าไปตามผิวหนัง <laughs> ข้าเลยไม่ชอบทราย โอ้ยอย่ากระตุกบ่อยดิเพื่อนอย่ากระตุกบ่อยอันนี้มันทะเลาะแล้ว มันจะมีปัญหาเรื่องการเจรจานิดหน่อย คนหนึ่งจะไปทางนั้นแต่อีกคนจะไปหาโอบิวัน ไปทางใครทางมัน Hi Hello นี่ส่วนอันนี้มาเจอเขาเรียก คนแคะมันเรียกว่าอะไรผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> กลับมาเจอกันอยู่ดี โอเคผมจบไปเรียบร้อยนะผมสำหรับ mission 1ต่อผมต่อไปยาวๆผมอาจจะต่อไปยาวๆเล่นสักชั่วโมงแล้วลอง แป๊บเล่นไปสักชั่วโมงหนึ่งนะผมแล้วค่อยไปซอยให้นะอาจจะสัก คลิปละ2ประตูก็จะได้ไม่ยาวมากจะได้ไม่แบบ กินเวลาเพื่อนๆมากนะผมจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกันบ้าง หมายถึงผมเนี่ยจะได้เวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง ต่อดีครับรออะไรนี่ครับผมตอน <laughs> อันนี้ตอนเราโดนคือไอ้พวกนี้มันเอาเรามาขายมันเก็บหุ่นมาขาย แล้วก็ได้นำมาขายของบ้านลุค สกายวอล์คเกอร์นะครับ นี่ไงพ่อหนุ่มลุค ต้องเป็นพ่อหนุ่มคนนี้แน่ๆ ข้าเอาไอ้หุ่นโกโลโกโซนั่นกับ ไอ้สองตัวนี้แล้วกัน ตื้อดื้อดื้อ เฮ้ย มันหยังเนาะ เฮ้ย มันมาขโมยกลับไป เป็นงั้นไปแต่ในเนื้อเรื่องคือไอ้หุ่นนั่นมันจะออกตามหาโอบิวันนะมันก็เลยหนีออกจากบ้าน แล้วลุคมันก็ออกมาตามหาแล้วก็มาเจอไอ้พวกนี้นะครับ นี่แล้วตะลุงโอบิวันก็มาช่วย เฮ้ยลุค ที่นี่มันไกลจากบ้านได้มากเลยนะ อ้าวคุณเบนนั่น คุณเบนมีเจ้าหุ่นแปลกๆมันบอกว่ามันต้องการตามหาคุณ นี่ไงมันเปลี่ยนชื่อเป็นเบนคาโนบีจริงๆด้วย ประกอบเลยเปิดมาก็ประกอบก่อนเลย เดี๋ยวไปหายำเอาข้างหน้ายังจะเล่นอีกกับมุกเนี้ยไม่ขำแล้วยังเล่นอีก ขำอยู่คนเดียวแล้วยังเล่นอีกไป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  ลุงช่วยกันทำมาหากินหน่อยลุง ผมหนับหนุนผมหนับหนุนผมหนับหนุน ผมไป support ผมไป sup <laughs> ไม่ขอโทษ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 ผม support ผม support ผมหนับหนุนอยู่ผมหนับหนุน อันนี้ ต้องเปลี่ยนไหม ต้องใช้ Force ไหม ลุงใช้ Force ไม่ได้ด้วยมันเทิงแล้วอย่างนี้ วิ่งอย่างเดียว เวียวอย่างดิ้งวิ่งอย่างเดียว ยิงเลยจิงโจ้กระโดดอะไร ข้างบนข้างบนข้างบน ลุงใช้ Force ไม่ได้เหรอ ยิงขอโทษขอโทษลุงขอโทษขอโทษผมขอโทษไหนลุงมานี่ดิ ลุงก็ใช้ฟอร์สได้นี่หว่า เฮ้ย ขอไล่รับหน่อยแล้วกันขอเป็น JD หน่อยแล้วกันมา ขุดขึ้นมาขุดอะไร เสียงอะไร ทำไมเหมือนได้ยินเสียงอะไรอื้อๆอยู่ในหูเมื่อกี้นี้ อือฮึ กล่องเครื่องมือช่างเพื่อ เดี๋ยวว่าวันหลังเรากลับมาเอาก็ได้ เฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วเราน่าจะต้องไปอ้อมมาสภาพนี้ชัวร์ แล้วมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ob-1 เหลาให้หมดประกอบ เออ ลุงเบส ตบกับบานไปทีไม่ช่วยกันเอามาหากินตบกับบานไปที ก็วะ น่าจะใช่นะน่าจะเอามาเพื่อกระโดดขึ้นข้างบนใช่ไหม ฮึบ ฮึบ หัวติด ผมว่านะไอ้นั่นน่ะมันจะต้องกลับไปทางนั้นแน่ๆเราถึงจะได้แต่ไม่ทันละ ช่างมาแล้วกัน ขึ้นไปข้างบนมีอะไรไหนตอบ ปะโท นี่ไงเรามาถึงยานมาแล้ว ถึงรถมันแล้ว ตรงนี้ทำอะไร ไปหนึ่งแท่นลุงเบนดีกว่าลุงแม่งมีฟอสน่าจะเป็นประโยชน์ น่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะ จัดไป <laughs> จัดไปนะ อะไรฟอสได้ฟอสอะไรฟอสได้ฟอส แล้วไงต่อ ตรงนี้ขึ้นใช่ไหม ไม่ลุงแม่ง ไม่มีสลิงอ่ะลุงขึ้นไม่ได้อ่ะ โอเคลุงมา โทษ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  โทษโทษโทษ ฮะชึบ แล้วก็สับ โอเค จากนั้นขึ้นไป ฮะชึบแล้วสับ สับอะไรมันบั๊กอยู่ทางซ้ายมือวะน่ะสับ สับ อ๋อเป็นที่ดูดเข้าไปในยานโอเคโอเค เหมือนจะเข้าใจได้ เหมือน จะเข้าใจได้ จะเข้าใจได้เฮ้ยตรงนี้มีทางลงคุณผู้ชม อ้าวเอาไหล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  ตรงนี้แหละ หมายที่ฟาร์มเล็กๆน้อยๆนี่มันเยอะจริงๆกระโดดเลยเปล่า กระโดดเลยเหรอ โอเค เฮ้ยฟอสเลยไม่รู้อะไรฟอสไม่รู้อะไรฟอสไว้ก่อน เอาใครเอาหัวเอาไอ้นี่อีก ตื้อดื้อตื้อดื้อ ได้แดงๆนี่คืออะไรวะ พังได้ไหมพังไม่ได้ ถ้างั้นเอ้ย หมุนหมดจะเกิดอะไรขึ้น มันต้องมี <coughs> เสียง มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง เนี่ยมันเขียวหมดแล้วเนี่ย แล้วไงอ่ะ2 เม็ดเนี่ยนะ ตลกมากไหมวะ ตลกมากเหรอ แล้วหุ่นอะไรมันมายืนเกาตูดอยู่ตรงนี้ เอาไปไหน บอกหน่อย ตรงนี้อะไรอีก ประกอบหุ่นให้เหรอ ไม่เอาอะ ขออยากกินน้ำขออยากกินน้ำสักครู่อ่าน แล้วไปทางไหน ไหนตอบ อ๋อนี่ไงได้แล้ว อ้าวแล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอก เสียเวลาตั้งนาน เปลี่ยนดิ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  เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะยิงหุ่นกูจังเลยไปกันดีกว่า ตึ๊บ ตึ๊บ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 ไม่น่าใช่เดี๋ยวต้องรอ ปุ๊บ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 อ่าฮะ เสร็จแล้วก็ปึ๊บปุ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 ๊บโอเคสับ สับครับสับ สวยงามฝั่งนี้มีอะไรไหม ติดฉากแล้วเหรอ แต่เหมือนมีข้างล่างให้มีข้างล่างให้ลงไปได้นะ ไม่ได้นี่หว่า ไม่เอาแล้วกันงั้นเล่นลุก สาว ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษลุงเบน I am sorry จักรจี้หัวใจโอเคไหม อ๋อโอเคโอเคโอเค ปึ๊บ แต่ถ้าเกิดผมอยากปลด3ตัวเลยอะ สแกนเอายังไม่ได้อีกติด ไหนสแกนเอาอะไรไหนตอบ ประกอบไปละ หุ่นยนต์ กูเดือดเลยกูเดือดเลย ประกอบหุ่นยนต์ โอเคเราไปกันดีกว่าในนี้มันจะเสียเวลาไปแล้ว ออกมาสุกด้านนอกสักทีต้องมาเจอพวกโจรทะเลทรายอีก นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ทางนี้ไปไหนตอบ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 ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน ลงมาโหยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มันติดมุมกล้องติดมุมกล้องมันติดมุมกล้อง พวกโจรทะเลทราย โจรทะเลแซน สอยว่าเค็ม สอยว่าเค็ม ยังไงทางไหนต่อโอ้แล้วนะมัน object อะไรบักวะน่ะมันไปได้ไหมน่ะ อ้าว ข้างในนี้มีอะไรไหนตอบ เข้ามาดิ อ๋อนี่ไง เอาข้อความมาส่งแล้วob-1โปรดช่วยเราด้วย เราอยู่บนดาว ของไอ้หมอนั่น ของดาร์ธเวเดอร์ อะไรหาอะไร นายหาอะไรอยู่ อ๋อดาบ lightsaber เอาให้ลุก นี่คือของพ่อ <laughs> นี่คือของพ่อเจ้าจงเรียนรู้วิธีใช้มันซะ <laughs> จากนั้นจงเป็นเจดี ที่เก่งกาจให้ได้ ไปกันอีกหนึ่ง mission ได้อะไรมาบ้างได้ลุกมา ได้เบนคาโนบีมา หรือก็ob-1เองตอนแก่เขาชื่อใหม่นะ เหลืออยู่แค่เนี้ย